ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภนะครับ ประจำวันที่ สิบหก นะครับ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปนะครับ แต่เราจะใช้ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีพฤษภคุณจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระพุธนะครับที่มาจากเรือนเมถุนหรือในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับนะในราศีสิงห์เนี่ยเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับกระดุมพระแปลว่าการเงินพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์การศึกษานะครับสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็แสดงว่าการเงินการทองของคุณเนี่ยจะเกิดจากการศึกษาด้วยส่วนหนึ่งจะเกิดจากหลักทรัพย์แปรสภาพหลักทรัพย์ซื้อขายเช่านะประมูลนะครับนะอันนี้ก็จะทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับนะหรือได้เงินจากวงศาคณาญาติคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติพี่น้องนะครับประมาณนี้หรือได้เงินจากรายได้เสริมพิเศษจากที่บ้าน จากที่ทำงานนะครับนะจากการไหว้วานของเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับกระดุมพระพันธุนะครับจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าพันธุเนี่ยยังหมายถึงบรรยากาศในบ้านในบรรยากาศในครอบครัวนะครับบางทีจ้างเวรอย่างเงี้ยบางทีเราทำงานมีคนจ้างเวรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโอกาสได้นะครับนะประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เสียหายอะไรก็ถือว่าดีนะครับโอ้ดาวพระพุธได้ตำแหน่งเยอะแยะมากเลยนะดาวพระพุธตำแหน่งนี้ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับนะโอ้โหโชคของราชานะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้เองได้อุจจาวิราชนะครับนะเอ่อแบบมีเสน่ห์นะครับนะแล้วก็ได้แบบมหาจักรว่องไวรวดเร็วชัดเจนอ่านะก็ถือว่าชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะว่านะครับดาว ไพ่ไพ่องค์พ่อจะแนะนำอย่างไรเรื่องของการเงินนะครับที่ประสถิตอยู่ในเรือนของพันธุนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู นะได้ดาวพฤหัสแน่นอนครับดาวพฤหัสเป็นดาวครู <laughs> เป็นดาวครูเป็นดาวอาจารย์เป็นดาวความรู้เป็นดาวหลักการนะครับเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่อ่านี่ข้อแรกแล้วได้ทีนี้เรามาดูต่อดาวพฤหัสมาจากเรือนไหนปรากฏว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับท่านมาจากเอ่อเรือนมรณะนะครับในราศีธนูก็แสดงว่าการเงินเนี่ยเกิดจากการซ่อมบำรุงรักษาตามวิชานะครับส่วนใหญ่เกิดจากอาชีพนะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเช่นเภสัชอย่างเช่นหมออย่างเช่นอะไรที่คลายความทุกข์เขาอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้วิชาความรู้เนี่ยจะทำให้ได้เงินนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับจะมาจากนะครับในราศีมีนนะครับในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับนะภพลาภะอ่านะครับก็แสดงว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะ มีปัญญาเนี่ยนะครับเกิดจาก ในราศีธนูที่ภพมรณะความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับแล้วก็ได้จากเรือนลาภะนะครับที่แปลว่าลาภผลผลประโยชน์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวเรื่องของการไกล่เกลี่ยนะครับตัวแทนนะครับทนายอะไรพวกนี้นะครับจะได้เงินค่อนข้างจะโอเคนะครับนะแล้วก็ได้เงินจากปัญญานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณมีความรู้หรือมีองค์ความรู้อะไรที่ทำให้คนอื่นที่เขาทุกข์ที่เขาลำบากในวิถีชีวิตนะครับหรือคนที่ถูกเบียดเบียนในเรื่องของลาภผลหรือผลประโยชน์นะครับคุณไปให้คำปรึกษานะครับคุณไปหาทางออกให้เขาหรืออะไรประมาณนี้นะจะทำให้คุณได้เงินได้ทองนั่นเองสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับลองดูนะอ่ะนะครับต่อไปครับในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักเนี่ยคือดาวอังคารนะครับนะดาวอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับไปสถิตอยู่ในราศีกัน ในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่านะครับภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะก็แสดงว่าปัตตนิแปลว่าคู่ นะครับปุตตะแปลว่าใหม่ๆนะครับก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะมีความรักครั้งแรกมีเกณฑ์ที่คุณจะเปิดใจหลังจากที่ปิดใจไว้ในลิ้นชักมาพอสมควรนะฮะถึงเวลาที่คุณอาจจะถูกใจอาจจะถูกใจเพื่อนร่วมงานนะครับหรือเด็กฝึกงานนะครับหรือคนที่เข้ามาใหม่หรือสมาชิกใหม่ได้หมดเลยเวลาปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับถ้าเกี่ยวกับในเรื่องสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานนะก็มีเกณฑ์นะครับหรืออาจจะมีคนแนะนำรุ่นน้องให้รู้จักอ่ารุ่นน้องมหาลัยนะครับก็ก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับหรือคุณเองนะครับเริ่มที่อยากจะมีใครสักคนเปิดใจก็มาก็ได้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแล้วดาวอังคารตำแหน่งนี้เนี่ย จะเป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับที่แปลว่าว่องไวรวดเร็วคบกันช่วงนี้ก็เผลอๆ บางคนนะเป็นสายล่อฟ้านะครับนะคบตอนเช้านะเป็นแฟนตอนเย็นก็มีเหมือนกันนะครับเป็นอิทธิพลของดาวอังคารซึ่งเป็นดาวกล้า กล้าแบบมุทะลุดุดันเลยคือคือชอบก็ลองคบกันเลยอ่ะประมาณนี้มีโอกาสเหมือนกันนะบางทีเอ่อถ้าเราแบบเป็นสายฟ้าแลบเหมือนกันก็ไม่มีปัญหาบางคนเป็นหัวโบราณกับหัวสมัยไหนอันนี้อาจจะต้องนะครับนะอนุรักษ์นิยมเขาเรียกอนุรักษ์นิยมกับสมัยใหม่อย่างนะก็อาจจะต้องจูนกันสักนิดนึงนะครับนะแต่แบบบอกได้เลยมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่แบบเป็นสายฟ้าฟาดนะครับมองตาปั๊บถูกใจปุ๊บอ่าประมาณนี้ <laughs> เจอเช้าเป็นแฟนตอนเย็นก็ประมาณนี้นะอ่านะสำหรับผู้ชายก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่เป็นผู้หญิงต้องดูดีๆเนาะนะครับนะมันมันจะเสียหายนิดนึงนะครับนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกี่ยวเรื่องของความรักเป็นอย่างไรนะครับสายฟ้าแลบอย่างนี้ นะครับก็ ได้พระจันทร์ <laughs> พระจันทร์เป็นดาวใส่ใจเนาะ เป็นดาวใส่ใจเป็นดาวความรู้สึกเป็นดาวแม่ของโลก พระจันทร์เกิดจากนางฟ้าสิบห้าตนบดด้วยน้ำอมฤตก็เลยเป็นอะไรที่ออกแนวผู้หญิงผู้หญิงใส่ใจนิดนึงนะครับการที่เราจะมีในลักษณะของความรักหรือเราอาจจะเป็นลักษณะของแฟนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเกิดความเห็นอกเห็นใจนะครับเกิดจากความแบบการดูแลกันการใส่ใจกันการ take care แบบอบอุ่นแบบรู้สึกดีนะครับจากใครดาวจันทร์เนี่ยมาจากเรือนในราศีกรกฎท่านมาจากภพนะครับสหชะ นั่นก็หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่นะครับที่เป็นเพื่อน นะครับหรือคนรู้จักหรือเพื่อนแนะนำที่เขาเข้าไปนั่งในใจคุณได้อาจจะมีความประทับใจในตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ take care ดูแลใส่ใจ support การเงินการงานความรักให้ความสบายใจนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนเพื่อนฝูงเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้นะครับจะแพ้ทางนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเกี่ยวเรื่องของความรักนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในโหมดนี้นะครับก็ขอให้คุณใส่ใจ take care นะใส่ใจ take care แล้วก็ต้องกล้าพูดไม่ใช่แบบเป็นแบบ เออเป็นแบบอะไรอ่ะปิดทองหลังพระนะทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าเอ่ยนะครับนะเราก็ทุกข์อยู่คนเดียวเขาไม่รู้ นะเมื่อเขาไม่รู้เราก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป นะครับมันก็เป็นแค่ความสบายใจของเราอย่างเดียวไม่ได้รับการตอบกลับนะเพราะฉะนั้นแล้วทำดีแล้วอะไรแล้วก็ต้องมีการนำเสนอมีการพูดมีการอะไรนะถ้าคนที่มันใช่ มันก็เป็นแฟนกันได้ถ้ามันไม่ใช่ก็คือ ที่เขาเรียกว่าหลอกกิน นะถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นศัพท์ชาวบ้านเขาเรียกว่าหลอกแดกอ่าประมาณนี้นะครับก็จะกลายเป็นว่า ทำฟรีไปนะครับเขาเรียกว่าทำไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นว่าทำดีจนไร้ค่านะครับหาค่าไม่ได้ นะครับเออะลำบากเดือดร้อนนึกถึงเราเวลาสุขสบายก็ไปสุขสบายกับคนอื่น มันไม่แฟร์สำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วการสื่อสารจะช่วยคุณได้นะครับคนมีตั้งเยอะแยะในโลกนะหาคนที่เขาเห็นค่าในตัวเราจะดีกว่านะครับเราจะถูกกรรมบังตาด้วยคำว่าความสวยความหล่อความรวย เนี่ยแหละที่มันบังตาเราไว้หรือความทิฏฐิอยากเอาชนะเนี่ยแหละมันบังตาเราไว้นั่นคือกรรมให้รู้ว่าคือกรรมถ้าเกิดว่าใครแบบเข้าข่ายประมาณนี้นะอยากจะเอาชนะอยากจะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ขอให้คุณรู้เลยว่าคุณอยู่ในบ่วงของกรรมเรียบร้อยแล้วนะชีวิตก็อ่ะถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขไม่เป็นไรนะ <laughs> ต้องดูความสุขด้วย ถ้ามีความสุขไม่เป็นไรอะไรที่เรามีความสุขและไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดคุณทุกข์เมื่อไหร่นั่นแหละมีปัญหานะสุขไม่มีถ้าสุขไม่เป็นไรถ้าทุกข์เมื่อไหร่ก็มีปัญหานะประมาณนี้ละกันนะครับถ้าอยากจะได้แฟนต้องใส่ใจดูแล take care นะครับแล้วเพื่อนเราเนี่ยแหละ เนี่ยคนข้างเคียงอ่ะลองดูคนข้างเคียงนะครับนะมีโอกาสที่จะได้อยู่นะครับอ่ะสุดท้ายครับเรื่องของการงานนะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการงานสำหรับชาวราศีพฤษภไม่มีปัญหาเลยครับคุณได้พระราหูนะครับทรงฤทธิ์อานุภาพนะครับเต็มที่เลยนะครับเป็นเกษตราธิบดีเลยราหูเนี่ยท่านเป็นดาว เอ่อมัวเมาลุ่มหลงและหรือเป็นดาวนักพัฒนานะครับแก้ไขปัญหาเก่ง นั่นก็หมายความว่าชาวราศีพฤษภหลายๆท่านเรื่องงานไม่มีปัญหาคุณแก้ไขปัญหาเขาเรียกว่าโชว์โชว์ฟอร์มเทพเลยนะครับคือเก่งจนชนิดหาคนจับไม่ได้เลยแล้วก็เป็นนักพัฒนาตัวยงเลยนะอันนี้ดีไม่มีปัญหาครับยินดีด้วยเดี๋ยวเรามาดูครับในเมื่อดีขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวขอองค์พ่อพระศิวะช่วยแนะนำหน่อยนะครับว่านะครับจะ ปังปุริเยเปปุริยังขนาดไหนนะครับนะ โอ้โห ไพ่นี้นี่ผมชอบมากเลยนะครับนะเป็นไพ่แห่งความใส่ใจนะครับสองหกนะครับหรือพระจันทร์กับพระศุกร์นะครับนะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความเสน่หานะครับเขาเรียกว่าเป็นการหลงรักด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องอารมณ์ประมาณเหมือนเจอพรหมลิขิตนะ เหมือนเจอคนที่ใช่ นะสเปครักครั้งแรกออกแนวประมาณนี้เลยนะสองหกเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะแบบ เอ่อสเปคอะนะครับเป็นลักษณะสเปคเลยความหมายดาวนะสองหกโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะตามใจ take care ใส่ใจอย่างดีนะครับแล้วก็เอ่อเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่เอ่อ สมหวัง <laughs> ประมาณนี้นะอันนี้ถือว่าดีนะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะครับนะในเรื่องของของการงานแล้วกันการที่เราได้สองหกเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยนะครับจะได้การงานที่คุณถูกใจคุณทำแล้วคุณมีความสุขคุณร่าเริงนะครับนะแล้วก็ท่านใดที่รู้สึกทุกข์อยู่หรืออะไรเนี่ยก็ ลองดูซิว่าเราพอจะปรับโหมดได้ไหมสนุกกับการทำงานได้ไหมนะถ้าเรารู้สึกว่าสนุกกับการทำงานได้เนี่ยโอเคก็ไปต่อได้แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่สนุก <laughs> มันมันไม่ค่อย happy นะครับคุณก็ต้องกลับมาเช็คนะว่าเกิดจากตัวคุณหรือเกิดจากสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงระบบงานหัวหน้างานหรืออะไรยังไงก็มาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนถ้าคุณทำตามเกณฑ์นี้นะครับสองหกได้คุณจะมีความสุขในการทำงานอ่ะทีนี้เรามาดูอีก นะครับว่าการที่เราจะมีความสุขหรือเราจะ happy ได้เนี่ยมันมีผลมาจากไหนดาวจันทร์มาจากราศีกรกฎสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยมาจากภพสหชะแสดงว่าคุณจะประสบผลสำเร็จของเรื่องของการงานจะเกิดจากความสามัคคีเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือกันของเพื่อนร่วมงานนะครับจากสมาชิกในองค์กรจากสมาชิกในกลุ่มหรืออะไรประมาณนี้ข้อแรกพิฉะนั้นแล้วให้คุณไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ตึงกับใครโกรธกับใครที่มันไม่ได้ถึงขนาดไม่เงาไม่เหยียบไม่เผาผีเนี่ยนะก็ไปขอโทษขอโพยไปคุยไปปรึกษาไปอะไรกันบางทีเส้นบางๆเส้นภูเขาบางนิดเดียวเองนะครับลองปรับดูซิขอโทษขอโพยกันซิได้ไหมเพราะดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกนะครับถ้าเกิดทำให้ความรู้สึกดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยโกรธเกิดอะไรมันหายหมดนะครับใส่ใจหน่อยอ่ะดาวศุกร์มาเป็นจากตัวเรา นะครับดาวศุกร์อีกภพเรือนนึงเนี่ยมาจากในราศีตุลมาจากภพอริ นะครับก็ถามเขาเลยเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเนี่ย ฉันฉันมีอะไรที่ต้องต้องปรับปรุงไหมอ่าบางครั้งฉันอาจจะเป็นคนพูดมากพูดเร็วอ่าฉันปรับปรุงได้บางครั้งอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวอ่าฉันก็ลดได้หรือบางทีฉันชอบอู้ชอบอะไรเงี้ยบอกไปเลยถามเขาเลยว่า อะไรที่ไม่ดีสำหรับเราเนี่ยและเธอพร้อมที่จะให้อภัยเนี่ย อะไรข้อดีของเราคืออะไรเราพัฒนาต่อนะถามเพื่อนเลยข้อเสียเราคืออะไรเราก็แต่บางทีถามเขาก็มนุษย์เราอ่ะมันเกรงใจไง มันก็บอกไม่หมดหรอก เราต้องชิงว่าเราเองก่อนเอ้ยฉันแบบ ฉันไม่ตรงเวลาหรือเปล่าเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเขาจะพูดเพราะอยู่ดีไปไปบอกอย่างเงี้ยไม่มีใครพูดหรอกเอ้ยฉันนิสัยยังไงไม่มีใครบอกไม่มีใครบอกแน่นอนแต่เราบอกเออฉันมีความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่ไม่รักษาเวลามาไม่ตรงอ่ะเพื่อนอ่ะใช่ใช่เธอเป็นอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนั้นเพื่อนจะต้องบอกอย่างนี้นะหรือเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบทำงานแล้วเราชอบอู้อ่าเพื่อนบอกใช่เธอเป็นอย่างนั้นคือเราถ้าเราพร้อมที่จะปรับปรุงอ่ะ ตัวเราเองเอาอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยนะเราชิงว่าเราก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเสริมเราเองแต่ให้อยู่ดีมาบอกไม่มีใครบอกหรอกครับเพราะว่ามนุษย์เราอ่ะนะคำหวังดีมักฟังไม่เลื่อนหูไม่ลื่นหูนะ คำเชิดชูถึงรู้ว่ามันจะโกหกหรือว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแต่ฉันก็อยากจะฟังทุกวันทุกเวลาเหมือนกันพี่ฉะนั้นแล้ววาจาเนี่ยนะ มันยิ่งกว่าน้ำผึ้งอีกนะ <laughs> วาจาสนอหู พี่ฉะนั้นแล้วการสื่อสารสำคัญนะครับนะเรื่องของการงานพยายามเคลียร์จิตเคลียร์ใจนะครับนะ กับเพื่อนร่วมงานนะครับกับองค์กรในอะไรเงี้ยให้มันดีนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานนั่นเองนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมพิพาทประกันเนี่ยยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดสนใจองค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็ตะกร้านะครับ จิ้มได้เลยนะครับนะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ